สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับผม อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ โอ้ คันนี้ไทยเจริญครับผม มาอัปเดตอาการไม่ใช่อัปเดตอาการ <laughs> อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับผม ช่างก็ รื้ออุ้มครับลงมาทำสีนะครับ แล้วก็ทำใบตบใหม่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ ไล่ประกอบคืนแล้วครับ สีก็ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ แจ๋วเลยพี่น้องจวดมากเลยครับนี่ ก็ ทำตามงบที่ลูกค้าไว้ให้นะครับ ช่วงล่างก็ประกอบโซ่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ นี่ครับระบบ เกี่ยวระบบสายพานทุกอย่างก็โอเคครับ ช่างก็ประกอบตู้คืนเอ้ยประกอบอุ้มคืนครับตอนนี้ พอดีรื้ออุ้มรื้อตู้ ลงมาทำใบตบครับ เสริมใบตบใหม่ครับ เจ้าของนานัดเกี่ยววันจันทร์ตอนนี้ก็ <laughs> มัวแต่ทำสีครับเลยไม่ได้ไปเกี่ยวเลยให้ รถ ทีมงานอีกคันไปเกี่ยวครับไปเกี่ยวแทนครับผม พอดีก็มัวแต่รื้อทำมาทำสีครับนี่รื้อออกมาทำสีครับเลยวันจันทร์เมื่อวันจันทร์ไม่ได้ไปเกี่ยวเนาะ เจ้าของนาก็รอครับก็เลย ให้รถคันอื่นไปเกี่ยวแทนก่อน นะ อันนี้ก็เป็นฝาครอบตู้นะครับตู้นวด นั่นก็เป็นฝาอุ้มนะครับนี่ แต่ก่อนเป็นสีชมพูครับเอามาทำใหม่เอาสีเหลือง <laughs> ให้มันดูสว่างสว่างหน่อยเนาะสีเหลือง แจ๋วเลย ล้น สวัสดีครับเออชื่ออะไรครับเนี่ย
Google ครับ
Google ครับ <laughs> เออเผาเลยฮะ โอ้ วันนี้ทำอยู่สามคนครับช่าง มีช่างเรือ <laughs> ช่างตูบครับ แล้วก็ช่างเงกแล้วก็ เจ้าของรถครับผม โอ้ แจ๋ว โอ้สีเหลืองล่อแต่ สวยงาม สีสีหมดก่อนนะครับนี่ ชมพูตรงนี้ตอนแรกว่าจะทำสีเหลืองแหละแต่ สีหมดแล้วแหละตอนนี้ เกินงบแล้วครับ <laughs> แล้ว ตอนนี้ทำเกินงบแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่า ลูกค้าจะเข้ามาวันไหนนะครับ นี่ก็ชุดกระบอกไฮดรอลิกก็ ช่วงล่างก็เป็นสีส้มนะครับสีส้ม ชุดกระบอกก็จะเป็นสีเหลืองครับนี่แก้วสีเหลือง แก้วเลย คอก็จะเป็นสีเขียว เป็นเขียวเข้มหน่อยนะครับ งั้นเป็นสีเก่านะครับช่วงพัดลมในสีเก่า จะเป็นเขียวออก อ่าอ่อนๆนะเนาะ พอดีมันเป็นต้องผสมนะครับสีผสม ก็เลยไม่ได้ซื้อครับเอาเป็นสีเขียวนี่แหละสวยดีแล้วก็ ชุดกวักก็จะเป็นสีส้มนะครับนี่ ปกติตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแหละจะทาสีเหลืองแต่ สีเหลืองสีเหลืองหมดตอนนี้สีหมดแล้วครับ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องก็สวยครับสวย สวยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย หอมเธอตุ้งซื้อทำไมเปล่าเนี่ย
ไอ้มาช่วยนี่ นี่มาช่วยรับนะ รับแบแบกรอแก้วนะ មានងប់សិនបាត់ស្ទីកើថ្មី
ไม่เห็นโอ้ติดติดเกิดวัดล่อเลยดิ
ទេតែតាំងខាត់គុំមួយម៉ាត់នោះហូดูแลดูស្កាត់ហ្នឹង
โอ้ ช่างขาดครับวันนี้ หายช่างบูดครับ
มาสี่คนทำสามคนทุกวัน
<laughs> โอ้ยหยับจะนับ โอ้เลดนี่ถ้าขัดก็สวยแล้วนี่ นะถ้าขัดหน่อยก็แจ๋วเลยแหละ เพียงไม่ได้ขัดแค่นั้นเอง อยากไปดูข้างบนหน่อยปะ อึ๊บ ไอ้ยา โอ้สีเหลืองครับสีเหลือง แจ๋วเลย ได้เบาะใหม่ครับ โอ้สวยแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถ้าได้มี สติกเกอร์มาแปะก็สวยงามเลย เอา ใส่สติกเกอร์ สาม เอ็ม ครับนี่สวยเลยแหละ แจ๋ว เขียวกับเหลืองนี่ถูกกันมากเลย <laughs> เข้ากันดีครับสีเขียวกับสีเหลือง ขัดน้ำมันเครื่องขัดจระบีให้อย่างงามครับนี่ แจ๋วเลย เนี่ย แจ๋ว
มันจะว่าอ่านี่กี่จุดได้
นะ
สอง
นะระเบียบ
เออ
ระเบียบอ่ะ
เออ
มือไงไปจองไงกระเดิมไหม
เดี๋ยวสักไม้กี่จุดนะจ๊ะ
มันเด็กปีปลื้มต้มเคยไหม ไหมต้มมันเคย ถ้าจะรุดนรอบเตรียมมันตัวมือ เรามันเตรสีเหลืองฟ้องกัน รอเลยนี่
เรียบแน่เรียบโอ้ยไม่ไม่มาพ้นนะไปเจ็บเลย
อืม
ต้องเรียบเอาไปกระดาษแน่ไอ้พ้นลบสน
อืม
ขัดขัดไอ้เต้พ้นมาเลย បើ ថាលាបលាបអត់លើវាកាត់រយប្រេងវាមិនយ៉ាងហ្នឹង
แจ๋ว งานนะ
វាតាំងលាបលាបឲ្យវាជៀបសិននេះយក មកพ่น
รุดพล อืม สวยงามแล้วครับตอนนี้ แจ๋ว ไม่รู้ว่าลูกค้าที่ ที่มาดูครับแล้วให้ทำสีให้นี่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเข้ามาวันไหนอีกนะครับยังไงก็ จะมาวันไหนก็บอกนะครับ ตอนนี้เจ้าของรถก็ ทำรอเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าลงวันไหน รถลงเกี่ยววันไหนเดี๋ยว ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตอนเกี่ยวกัน ตอนนี้ก็ เกือบเสร็จแล้วครับเพราะว่าปีนี้ข้าวเบาไม่ค่อยมีนะครับ มีน้อยครับข้าวเบา น่าจะรอเกี่ยวข้าวหนักเลยแหละ แจ๋วแจ๋ว อ๋อนี่เรือติด เรือฝาตู้ครับฝาตู้นวดข้างหน้า อีกชิ้นหนึ่งก็เรียบร้อย คลิปก่อนของคันนี้นี่ตอนนั้นยังไม่ประกอบโซ่นะครับตอนนี้ประกอบโซ่เรียบร้อยแล้วเดินแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนั้นคลิปตอนนั้นยังไม่มี สีอุ้มยังไม่ได้ทานะครับตอนนี้ก็ทาแล้ว เรียบร้อย อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องให้ลูกค้าได้ชมครับ ว่าทำรถถึงไหนแล้ว <laughs> ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ